สบายดีเดอ้อผมพ,พี่น้องวันนี้มาพบก,กับสวัสดีตอนกเข้าหญ่อีกแล้วหลังจากที่ห่างหายไปโดนน้อพี่น้องเนาะวันนี้ก็ได้ออกมาตอนกเข้าหญ่นี่สภาพไม้พี่น้องสภาพไม้เดือดตีนผู้พี่น้องเลยวันนี้ก็ออกมาก,กับอาจารย์อุ่นอาจารย์อุ่นมันก็เผานก ทน,นี่ก็ได้ขึ้นนกเมียนแล้วพี่น้องสวัสดีก็เอาถือนกใหม่มาถือนกใหม่มาเจ้านาบงกับนกใหม่ตัวหนึง่งเกิดเปขันอยู่นกตัวหนึง่งอีกตัวหนึ่งยังประทันขันพี่น้องมาน,นี่ก็บภาพพี่น้องนี่เก็บดอกกระเจียวพี่น้องมานี่ดอกกระเจียวปลอกกินกระปุลพี่น้อง ป่นปลาเอ้ามื้อนี้สิได้จับขาอยู่บ่หลุดเด้อพี่น้องเด้อดนํากันว่าสิได้จับขาบ่หลังจากเคบ่ออกมาดนดหลุดพี่น้องนี่่จหลุดเพิ่นก็มัน้ไปจังไดนเสียงเสียงไเสียงตน้อยกลางเสียงน้อยกลางไปจได งามอยู่ปะโอ้ยจบเตือ่อนเตื่องแข็งเรื่องหอยเสซยบอกบๆแค่ไหนฮักมากระโจนเนาะยหยาบไม่หน่อยมาในพี่น้องพุ่สองกุบเตื่อนกบอนี่ก็เป็นตอพี่น้องมาตามหยาบสายผู้พี่น้อเพื่มันมวนเดีอนนี่เฮ็ดพอกระบอกห้าดอกกระเจียวไปพร้อมพี่น้อง ใหม่ใบใหม่กำลังปงก็ขึ้นอยู่แทนอกเลยพี่นอกปลากะคันสึกันอยู่จันดู่นมาหนกันคูสิกันนะสองตำรวจคนมาสองสายถือเลย่นมาพากันไปเบ่งพี่นองอยหลุดน้เป็นพี่น้ออมมิถือว นกคู่สีหาดวัดนุกปลากามิดให้บึงนุกกันพี่น่อให้เขานุกประจานพิ่นเพิ่นนกกันพี่นออกด้วยอ่ะอีกรอยด้วยพี่น่อเห็นดินมือบาบอยู่นอนถาดดนเถือพี่น้องเกิดสมุ่งหนึ่ง น้อยครับน้อยพี่น้องเดี๋ยกาการร่งเสียลงนี่พี่น้องตไม้ายเถิพี่น้องนี่ับดีจับดีด้พี่น้องด้อ การเป็นเดองโทเลสองโทเลยมาไปไปเาาลยมาเลยมาเลยีพี่น้องที่นี่กันกที่น่ก็บค,คููดีจริงแนมะ่ถึคบบนดีจริงบังไม่ดีอล่มุกที่ซับขัดเลยน้องคนอ้นงกำลังกายคานพี่สอง เป็นสีไม่ไหวตัวไม้ิ่นต้องสิมัดค้าเมียนยันไปืจอพี่น้องเลือกค่าบ่งอ่าตัวจริงเลยแชทดีนะแชทมาแับดีเอบบโอโทรไม่จะ,ะโทรน,นั่ยคนคนเขาไม่ยังคนเดียวโดน โอ้ยคนหลนขนาดจะบนอย่งคนดียคนหลนบดหนกขายคนเหี่ยงเลยอ้เขางามย่เขาเขาน้อยนอ่เส้นสเส้นสซบวะยงบ่มียังไม่ดึงซับดีพ็อเลียมเราขายนนกเรานุกก็ได้พี่น้องเลยบแล้วมาแล้วมาแล้วแต้มที่สอง กะากนโกันกโกแต้มที่จัดสองแต้มเลยมันๆๆต่อไปชนะสั่นเสียงวางกะโกกับเดียวตัวนี้ของอาจารย์อนุตัวนี้นกของ

สอนนี้ก็พี่น้องสภาพไม้เราตามใจผู้พี่น้องตอนนี้ก็ตั้งหนึ่งมุมงยังได้อีกคนหนึ่งสองคนพี่น้องอตามุด้วยพี่น้องด้วยสบายดีเนาะตอนสี่โมงพี่น้อง มาสออ่องตอกถั่วหกกเหี่ยวพี่น้องเลยดดอกกระเจียวดอกกระเจียวพี่น้องเลยส่วนลกบุได้จันดูเพื่อนกะกำลังหาหาดอกกระเจียวถ้าจันดูเพื่อนกะม้นมาหนิซองแต้มสภาพไม้พี่น้องเลยสายผู้พี่น้อง เราเดียบติดผู้สาบไม้กันดิพวกปลากระยังปุ่นคึกปนได้พี่น้องสาบไม้ถือว่าม,านมันอยู่มาเนี่จนันโอ้ยไอซองเต็มอ่าสติการบัตรได้อพี่น้องเด้อสี่มุกอ่าเขาก็ขอบใจพี่น้องที่ตามชมเด้ออ่าสติการบัตนเลยขอบใจพี่น้องอ่าสบายดี